สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ FoodTravelTV นะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เหมือนเช่นเคยไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีกระเทียมสับนะคะ รากผักชีสับละเอียดค่ะ ซี่โครงหมูอ่อน น้ำผึ้ง น้ำมันหอย น้ำตาลทราย พริกไทยป่น เหล้าจีน ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วดำ และสีผสมอาหารสีแดงส้มค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่น้ำไม่ต้องมากนะคะ ประมาณแค่ท่วมซี่โครงหมูก็พอนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่รากผักชีสับลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ น้ำมันหอยค่ะ พริกไทยป่น น้ำตาลทรายค่ะ ซอสถั่วเหลืองนะคะ สีผสมอาหารค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ซี่โครงหมูนะคะ วางซี่โครงหมูนะคะ ลงไปให้ทั่วกระทะแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็แค่ปิดฝานะคะ แล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้นะคะ นานครึ่งชั่วโมงค่ะ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูหน้าตาของซี่โครงหมูของเราดี เห็นไหมคะว่าตอนนี้น้ำงวดดีแล้วนะคะ จากที่เมื่อกี้เราใส่น้ำจนท่วมกระดูกหมูนะคะ ตอนนี้เราตุ๋นไปเรื่อยๆ มันก็จะงวดแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเติมเหล้าจีนนะคะ ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ ทีนี้ก็เร่งไฟแรงเลยนะคะ ผัดอีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ให้ตัวน้ำผึ้งและเหล้าจีนเนี่ยเคลือบให้ทั่วตัวเนื้อหมูนะคะ ทีนี้ระหว่างที่คุณผู้ชมเนี่ยตุ๋นหมูนะคะที่เมื่อสักครู่นี้ที่เราทำเนี่ย ระหว่างครึ่งชั่วโมงนี้แอบมาเปิดดูบ้างก็ดีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดน้ำแห้งเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดกระทะนะคะเพราะฉะนั้นระหว่างที่เราตุ๋นนะคะก็หมั่นมาเปิดดูสักนิดนึงนะคะว่าน้ำแห้งเกินไปหรือเปล่า ถ้าแห้งเกินไปก็เติมน้ำได้สักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวนะคะจนกระทั่งซอสงวดกว่านี้อีกสักนิดนึงค่ะ และตอนนี้นะคะซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักใส่จานเลยนะคะ ราดน้ำซอสลงไปด้วยนะคะ ตกแต่งนะคะด้วยใบผักชีสักเล็กน้อยค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะแค่รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆสักจานก็น่าจะอร่อยแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับเมนูนี้ค่ะกับซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งนะคะวันนี้คงคงหมดเวลาแล้วกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ